ทั้งสวยทั้งรวย เดียน่า ฟอลีโป ถอยรถหรู BMW Series ห้า โชว์ทะเบียนรถสุดปัง เรียกได้ว่าสวยด้วย รวยด้วย ต้องยกให้นักแสดงสาว เดียน่า ฟอลีโป โดยล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์รูปสวยๆ คู่กับรถ BMW ป้ายแดงสุดหรู โชว์เลขทะเบียนรถสุดปัง พร้อมแคปชั่นเด็ดว่า งวดนี้ต้องมาละ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า รักเดียวไม่เปลี่ยนใจ ใช้ซีรีส์ห้าต่อยาวๆ ตอนนี้ตัวเบามาก ทำงานหาเงินกันต่อไปค่ะ ดอกจันคันนี้โชคดีได้เพื่อนสมัยเรียน แอส ซี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นเซลส์ดูแลและแนะนำให้แบบดีมากจบ คุ้มค่า เซลล์น่ารัก บอกต่อๆทักไปสอบถาม C ได้เลยค่ะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆแห่มากดไลค์พร้อมคอมเมนต์แซว อาทิ ทั้งสวยทั้งรวย เลิศเกินโนนนนปังมากครับ ปังมากครับเฮ้ยยอยยินดีด้วยยอยคนเก่ง ลอ